เก็บของ เก็บของหน่อย เร็ว
อินเทอร์เก็บของให้แม่หน่อยสิครับ โอ้โห เก่งสุดๆไปเลย ว้าวอาสติดเลยครับติดแล้วโอ้โห ขอบคุณครับ โอ้ย เก็บเก้าอี้ด้วยครับ เก็บโต๊ะให้แม่ด้วยครับ เก็บโต๊ะเข้าที่ให้หน่อยครับ โอ้โห เก่งมากๆเลยครับผม
เอาชิดในไปเลยลูก ชิดในเลยครับ โอ้โหโหเยี่ยมจริงๆ โอ้โห เอาเข้าเลยเข้าเลยเอาช่วยกัน โอ้โห เยี่ยมไปเลยเอาเก็บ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 ช่วยกันนั่นหน่อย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  โอ้โห โอ้โห เยี่ยมไปเลย โอ้โห สุดยอดเลย เอาของเล่นมาให้แม่หน่อยเอาเก็บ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 อินโทรเก่งมากเลยเอาเก็บเก็บเก็บยังไงลูกโอ้เก็บที่ โอ้โห เก่งจังเลยครับ โอ้โห เยี่ยมไปเลยเอาของอันนี้เก็บติดให้แม่หน่อยไปติดให้หน่อยไปติดให้หน่อยติดแล้วเอามาครับ โอ้โห เก่งมากมากเลยโอ้โห สุดยอดไปเลย อินโทรเยี่ยมจริงๆ โอ้โห เออให้แม่เก็บนะครับ ให้แม่เก็บนะครับ เอามาให้แม่เลยครับ
เยี่ยมไปเลย เก่งมากเลยครับ